เดาหูสุดจึ้งสุดจึ้งอ่ะมาแล้ว อุ้ยอุ้ยตัวไหนจะออกมาปึ้ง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 ว้าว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 รวยปังเวอร์รวยปังเวอร์ศูนย์หก ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ตัวเดียวกับหนึ่งหกตัวเดียวกับเก้าติ๊กตอกติ๊กตอก แวบอะไรดีเนาะ แม่ขอ แวบสาม แวบสามแล้วกันนะคะหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกสามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามและหกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหกเก้าเก้าหกด้วยนะคะถ้าเล่นหกหกเก้าเก้าต้องเล่นหกเก้าเก้าหกด้วยนะคะเม็ดเดียวงบน้อยศูนย์หกศูนย์เก้าเม็ดเดียวทุกคนที่ซับน้อยนะเออตำน้อยตำราวแต่วันนี้แม่ว่า ราว มีเบิ้ล วันนี้แม่ว่าหน่อยแรกก็เบิ้ลลาวก็เบิ้ลเออนะคะเลขทูบค่ะพิมพ์คำว่าเลขทูบเลยค่ะ เลขทูบว้าว สวยกิ๊บ สอง ห้าและเก้าค่ะสองห้าเก้าสองห้าหกค่ะสวยมากแวบอะไรเมื่อกี้แวบสามแล้วมีเก้านะคะสองห้าเก้าสองห้าหกปังมากแม่ปะพิมพ์เยอะๆเลยค่ะยอดไลค์